มันอยู่ติด
เรียกเราบอกก้อยปลา
จิ้ม
นี่เรียงกึ่งกึ่งมีแต่หมด หมดเรียงเรียงกึ่งกึ่งอยู่ต้นปลาใช่มีแต่ต้นหมด ใจหลายผงนัวนะ หัวลกหัวหล่อนหมด
เกลือ
หัวลกหัวหล่อนนี่ย้อนกินผงนัวนี่ มันหล่อนทั้งหัวแล้วหล่อนหมดข้างล่าง กินหลายหลาย
ลูกผมเป็นเรื่องเนี่ยที่บ่มีแล้ว
เจอผมแต่ละเทียติดออกมาเป็นกำสิ
ที่หลายแต่กับโบราณเพื่อนผมตระกูลบ่มีคนหัวล้าน
บ่
หัวล้านเกิดจากสาเหตุหนึ่งกรรมพันธุ์
อืม
สองอาหารการกินที่เขานี่ควบคุมบ่ได้อะ
อืม อืม
แต่ก็สามมันเขาใส่หมวกหลายสังเกตว่าพวกตำรวจพวกทหารหัวสิมักล้าน อายุ40มาแล้ว